เอาเบียร์ออกนะ
ปับ
เออหันออก
แพ้เรียกอะไรแก้วไอ้แม่นเลย
มามาพี่น้องมากินซอยจุด้วยกัน
ข้อสำนัน
โอ้
ใส่เสียใส่เสียมันนี่กินเสียมันนี่
อ้วน กินเสียหรือว่าเป็นกินนั่นนั่นโบ้ยำยำเย็น
กินเสีย
หลายสิเฮียใส่ปลั๊กไฟได้ไง
ม
เฮียแล้วมันไม่ต้องตี
ไปอยู่ไทยีมาเป็นเดือนบ่ได้กินเลย
แกไม่กินเด้
อ้วนไปอยู่ไทยมาเป็นเดือนบ่ได้กินมา
หัวหนุ่มไรแตกเงาอะ
อืม
นางมึงนางมึงอย่างวันนี้ติดตองไหมพี่จ้าไหม
เดือนป้า
เอาติ๊กลงไหมครับ เอาติ๊กเอาลงเอากินข้าว
ได้ไปยัน
อ
โอ้ยโอ้ยเพ
เอือ
ม
อีท
เจียวแล้ว
อืมแซ่บแต่ว่ามันนี่ไหมเสือไหมอืมผู้ใดคือสั่งไว้ดีแต่ว่าเขาเจ้าสั่งไปแล้วเราบ่มาเอาไหม
ใช่ปะ ยำทุกคนเลย จังแบบ อืม
เราละให้เลยเอาให้เราโหลดมันนะว่า
โจร
โอ้พี่น้องเอ้ยคนน่ะ เจียงไปกินเสือคือกัน
นี่มาใส่หันหันหันอย่างนั้นแล้วนี่นี่
นะ
เป็นได้เสียบ
อันไหน
นี่แหละ
อืม
อันไหนเป็นแบบ สมกัน
นี่เลย
ไม่มาเลยอ่ะ รถนั่นดิ
อืม
ก็จะให้จำเจ้าเพียน่ะ
อืม งูน้ำมันแซ่บมันอ่ะ เอาเพียงมาเจียว
มันยำกินเหรียญมันจะแปลง
อืมมันไปทางเขาเลย
ถ้าน้ำจิ้มมันสมด้วยอะไรเนี่ย
เนี่ย เอาอีกจะค้ำให้พี่น้องมึงกันนะหมองมันมันเนี่ยมันมันหรือเสือทำเนี่ย
เสียเสีย เนี่ยเสีย
เว้ยได้บีเฮียบีบี
บีบีเอาบีมาใส่
บีหาย
เอาบีใส่เหมือนเลย
พอแล้วมันขม
บีแท้เนาะ นี่นะเอาแมงหมองของผมนี่แหละ เอ้ยพี่น้องเอ้ยตะวันดิ อ
เดี๋ยวจนืหูอื้อเดี๋ยวไป
ม อืมอืม
หูอื้อ
ของดีๆก็เอาขี้มาใส่ ปาดใส่ปาดใส่นี่ อืมสูงเสีย
ใส่อีกหน่อย
อืม แค่น้ำนี่
ทาน้ำ
ถ้ากันกินไก่บ่น่ะ
สูตรสูตรครับสูตร
คนมาตก
บริษัทมันสิมืด
กินกินผัดไก่นะ พอพอเมียม
มานี่มานี่สิไปปรุง
หลายพด
มึงสิไปปรุงให้มึงรดนะ
เดี๋ยว
สูตรตั้งไว้
โอ้ยเป็นตะหยาบเฉยเลยไหมอ้วน
โอ้ยหยำมึงมันขาด
ตัวก็ซอยใส่แม่นี่ไหม นี่ <laughs> ตะหยาบเถอะ <laughs> ตัวซอยใส่หยัง <laughs> โอ้เนื้อมึงงามเลยพี่น้องเอ้ย แต่ว่าไปบ่ได้เลือกมองอันนั้นปานใดวะ เนี่ยมองขาไล่เนี่ยมองมันแสบติถือไว้กล้องถือกล้องไว้ไอ้ดิท่าน เออ มองขาไล่เนี่ยมองที่เด่นป้าก็มีทั้งรถได้มาทำ
อืมปลาก็จมจนเผ็ด
มันกินเผ็ดบ่ได้ดิ
เผ็ดจนหูอื้อ
ไปปากไก่
ฝากเอาไก่ไปสับหำ
ขาลาย
โอ้ยของแท้เลยดิมึงนี่ กินบักกันนั่นกิน มึงเกี่ยวบ่เนี่ยไม่บักอ้วนมันขากูตัวนี่
สุดตอนนั้นนี่ อืม
จานที่สามเลย
เกี่ยวบ่
แกอ้วน
จนเรามี
จัดให้
สั่งนะ มีขาลายนี่ละมองมันหยาบแซ่บพร้อม
เกิดก็บอกว่าหมูแกงมันเก่ง
เออหม้อแกงขนมหม้อแกงคือ
เดี๋ยวว่าไม่ได้กินเนี่ยของอย่างเมืองเพชรอ่ะ
แม่นหม้อแกงของแท้
ไปแช่ตู้เย็นมันยังกินนั่นเย็น
เออ
เสียยังมือแล้วมันอยู่
อ่ะ
หน้ารถ
มา บักจวดมาแล้ว
แล้วรถของเรามาจิ
แม่น
ป้าคนเอาไก่มาตัดงัดไก่ใส่
มีเขียงบ่ เดี๋ยว เอาใส่จานมาให้
หืม
ไว้เดี๋ยว
อืม
ที่มึงแซ่บ
จวดมาแล้วบักจวดมาแล้ว
แม่มันกินมันนั่นแหละกู
ไอ้จวนมึงยังเสียงน้ำเตะเดี๋ยวนี้
มาบ่ แล้ว
เว้ย
โอ้
บ่แม่นดอกบ่เว้ย
เชียนเชียนเชียน เสียเชียน
เอาคือว่ากลับแล้ว
ครับจังได๋หีติดหีเนาะ เห็นหีดีกว่าราชการแล้วเสียเชียน
ตีฮิตตีฮิต
ตีหิตละ
เนี่ยนงอ่ะ
เออ
สลัดมัคคารีสิเนี่ยเอิญ
อืม
เอาลืมมาเห็นคลิปบ่ได้แท้เห็นหีดีกว่าราชการ
บ่เป็นหยังดอกเป็นเรื่องธรรมดา
เขาเจ้าบ่ได้ยินดอก
เอา ไปมีเจ้าขึ้นไปนั่น
เอาไปงัดไอ้แคมวะไอ้บักป้าห้อยไฟมันนั่นหักเลยวะแหนบเนาะ เย้เหือมันอย่างหยาบคักแท้สะเนียนนะ ยำขาดบ่ล่ะ
แคมไม่ใช่มันเนี่ย
ดูหน้าไปจวนนี่อยู่ตีนบ้าน
เอาเรื่อยๆ
นี่มังกรอ่ะ
แสดงว่า อยู่นี่มีปอบกับกระสือนี่เนี่ยตับเสียวะ
เดี๋ยวอะไรเนี่ย
บ่มีบ่ได้
นี่
เดี๋ยวอะไรเดี๋ยวนี้ผู้หนึ่งต้องไปถ่ายอยู่ แล้วได้กินว่าคำอยู่เนี่ยว่าสิกินแต่คำหนึ่งอยู่เนี่ย
ว้ายว่ามันไปยังหนอไหม เอ
พอดีเลย
อพี่น้องเอ้ยเอาจะค้ำมันคนละเครื่องครับ
อิ่มฮอดมื้ออื่นพู้นแหล้ว
อันนี้คุณอุดมสมบูรณ์
ว่าย
คนละเครื่องคนละเครื่อง
ว่าได้กินอย่างเลย
ฮะ
คนละเครื่อง
กินนะกินปูกินกุ้งกินหอยเดี๋ยวอยู่นั่นนั่น
คนละตอนคนละตอน
ก็เป็น
เดี๋ยวไว้ว่า
สันใหญ่กว่าเก่า
ยังก็อ้วนก็
เป็นผู้หยัง
อื
เป็ดบุรี
ม พี่น้องเอ้ย
อันนี้ว่าก็เสียบ่
นี่ก็เป็นตำบักหุ่งก็สิเป็นตอนปลาแดกเลย
ว่าได้ว่าแสน อ๋อเอาตรง
ฮะ
<laughs>
เอาเขาเอาตรงกับ เงินที่กระเป๋านิดหน่อย
พี่น้อง
ญี่ปุ่นเขาเจ้าพากันเกี่ยวข้าวติ
ใบกระโดน
แมน
หน้าปัง
แมนเนาะ
เริ่มแก่แล้วใบกระโดน
เหมือนแกที่ผมว่า
มันหอมมากเลยมันเนี่ย
ผมไปเห็น หักเลยบ่
ให้เราว่าห้านปั๊มต้นมาอีก
เออเอาเสียงให้น้องไปสับไก่ข้าวก่อน
อืมอืม ครับ
เออ
อ๋อ
น่า ไหนปากติดใจแก้วอ่ะ
เอาสามมาปูครับ
โหอื้ออยู่
เป็นอยู่แต่ว่าแค่
มาเจียว
น่ะเห็นไหม
เอาเตะตับเอาตับ
เดี๋ยวเราจะถาม
ที่คนเราส่งหยังมาให้เด้อ
พี่กำพ้นส่งอย่างมาบุ
มันดิ้นบ่มัน
เอามาแกะบ้างเลยเถอะ แล้วส่งอย่างมาให้ ขอบคุณพี่กำพลครับส่งอะไรมาให้น้องอีกเนาะบัดนี้พี่กำพล อันนี้ ต้องให้อ่าเครดิต เอ็ม เอเชียนะครับแอดมินสุดหล่อของเรานะครับ เอ็ม เอเชียเป็นคนซื้อเนื้อด้วยนี่ แล้วเป็นคนซื้อให้เขากินด้วยนี่ เรา donate มาสามร้อยบาท
ตีโทรศัพท์ไหม
เนี่ย
ตบมือให้กับหนุ่ม เอ็มเอเชียแอดมินสุดหล่อของเราด้วยนะครับใจดีมากๆนะครับ
ถือไว้ ยังไอโฟนติ ว้า
ยินดีได้แล้ว
เดี๋ยวนี้เปลี่ยนมาเฉยโอ้
ไอโฟน สิบเอ็ด วันนี้เธอ
ย เปลี่ยนกันก็เปลี่ยน
ฮะ
ยัน
เปลี่ยนกันก็เปลี่ยน
เอาอย่าง
ฮะ
ไอโฟน สิบ
กันแล้วก็คุณนั่น
เอ็กแม็กอะ
อืม
อืม เอา
ของข่อยไปหาซื้อมันพอไหม
สองหมื่นของเจม
อันนี้สองหมื่นสามเนี่ย
เอามันมือสองนี่
อันนี้ไม่หนึ่ง
มันจังเลยบ่มัน
หาซื้อบ่ได้
แต่ว่ากล่องมันงามว่ะ
เออ
อะไรอันเอ็กแม็กเนี่ย
อันนี้
ที่เอ็ดอะ
อืมเขาว่ามันมืด
งาม
มือรู้ใส่ของอัน
งามงาม
นั่นเด็กคุณนิ้นนั่นเด็ก
เดี๋ยว น้องไทยมึงดู ไทยกี่แอมตอนนี้
ไก่
เปิดดูซิว่าพี่กำพลส่งอะไรมาให้ครับ
ยังนี่สบู่ติ
นี่ดิเห็นไหม
เอาคือเป็นสั้นว่ามันคือเห็นผู้สาวกูเป็นตัวเตะบางในหัวขอขวาซะหรอมันแอบไปอย่างก็เป็นสั้น
เรียนไว้
โอ้มันเล่นไว้
ยัง ซื้อหัวชาร์จมาให้ติ
โอ้ ยังเถอะยังอ้วนบลูทูธบ่กล้องติดรถบ่กล้องติดรถยนต์
เว้ยแนวชาร์จไฟ แนวชาร์จโทรศัพท์
กล้องติดรถยนต์
ตรงนั้นน่ะ
กล่องจีด
กล้องกล้องติดรถยนต์เลยล่ะเนี่ย
นี่แม่แนวติดโทรศัพท์
ก็รู้แล้วเขามาเสียบไว้กับมันนี่นี่กล้องติดรถยนต์
อะไรนะ
ป๊าดสุดยอดครับขอบคุณพี่กำพลครับผม
นี่เลย
ฮะ
เพิ่นว่าเพิ่นว่าเวลาเขาเดินทางไหม
นี่เด้โอ้ยของคืองามแต่เปลี่ยนกันไหม
ก็งามอยู่ดิ
มันมีเลนวาย
เห็นไอ้ผีเป็นคนได้ไหม
เฮ้ยบัก บักโลน
เธอเขากินได้แก้วเดี๋ยวปะ
มึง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 นะ
บ่กินยาอยู่ยาแสดง
นี่เลยเลนวาย
เขาขอกินแก้วหนึ่งมันยังกินเนื้อแซ่บ
บ่บ่แสดง
เอาหลอกเกาหลีเดี๋ยวปะคัน
บ่บ่บ่อยากกินหูจักว่ากินยา
กินตีนกินตีนกินตีน
เจียมไม่ให้กินเบียร์ไม่ให้แตะยังได้กินหน่อยทิ้งกันเลยวะฟ้าหลวมมันนี่วัน ฮะเคยมาดูฟ้าหลวมมาเลย คุยเป็นโทษเลยตัวสองละ
ด่าไปบอกเลยเอาไปพูด
กินแล้วอาละวาดเนี่ยฟ้ามึงเราจบ
<laughs>
กันกล้อง
แล้วฟอนอมเฮียนแตะมือใด
เอียงก่อน อันสิบสองอันโปรแม็กนี่กล้องขี้ไล่ อันนี้เราจะงาม
สิบเอ็ดโปรงามกว่านี่
ไอโฟน
โปรแม็กแบบมันจะงามโปรแม็ก
สิบเอ็ดโปร
กล้องขี้ไล่พี่แล้วบอกว่าบ่ดีบ่ดี
อันนี้หมื่นสาม
เขาไม่แต่ว่ากล่องมันเหมือนแหละไอโฟนสิบเอ็ด
ยายยายสิล้วนขึ้นมามันบ่ ยายสิล้วนขึ้นมาบ่
แม่แม่เอาไปล้วน วันนี้มันจะแซ่บจริงกับปักเกียไหม ก็นะ
กินคือเป็นหนอบันบุญหน่อยนะอย่างเงี้ย
เย่ตาเหลียกทนแล้วกันเนี่ยมันจะขาไล่ค่ะดิน
คือ เขาอ๋อ
เนี่ยพี่หนอเอา ถ้าเปิดอันด้านเกิดมากก็กินเราได้ตับปะที ว้ายบางทีบอกคือแต่พี่หนอสนอกเกิดมากก็กินตับเราวันนี้ไหม
เอาไก่ตัวนี้คือมีตับกับไต
ไม่ให้น้องเอาไปกินไปแล้ว
พี่หนอ พี่หนอไปกินหรอ
แล้วรับเหมา
พี่หนอบรรลุงหน่อย
เจ้าของโควตา
ฮะ เจ้าของคุปตาดิ
เจ้าของโควตา
แล้วเป็นเจ้าของโคตาดิ
เอาตาม นั่นไปเหมือนเกียงใน
อืม ก็เป็นคนหมักเสียมากเลยครับ
อืม จากผ้าลงดิบเลยหันน่ะ
เห็นเบอร์ดี้โรบัสซ่าปะ
ตัวมัน
ข้างหลัง มัน <laughs> คืออย่าง
เต็มตู้อยู่ดิ
เบอร์ดี้ตัวไหมคนส่งมาให้สองกล่อง
กูเสียบแน่
ผู้ใดส่งมาให้
อ๋อเพิ่นให้การโฆษณาไหม
เนี่ย
อืม เป็นพี่เป็นพรีเซนเตอร์ดินี่ไม่เห็นคลิปดิ เบอร์ดี้ เข้มถึงใจ
อันพี่เส้นใจขี่เส้นส่งอ่ะ
<laughs> เราก็จะผัดไก่ต่อครับ
เฮ้ย
ให้ป้าสับไก่ตัวยู่เราตีห้ำเนื้อ
แน่
ตัวยู่เราตีเนื้อ
เพชร บ่สู้
<laughs>
กินได้ดอก
เอาน้ำปลาจำมัน
ขนาดท่าน้ำไว้ยังเผ็ดอยู่ติ
กินใบใหม่ให้พี่น้องมึง
ไม่ปนี้เสียเรากันอยู่ไม่ได้ยุ่งดีเลยมันเนี่ย ครับผมสวัสดีนะครับ
เอามันมันมันบอกมันกล้องติดรถยนต์แหม่มันมันเป็นโกโปรดินี่
เดี๋ยว
เออ
มันเกิดดิ
กล้องมูติดรถยนต์มูติดมาน้ำรถรถไม่แหม่หำ มูไปซื้อรถไม่แล้วมีกล้องติดมาน้ำแหม่
ใส่กล่องมันเอา
หมูกับสีฟิล์มออกนี่
เอาเหนือนี่เขาตก
นี่ละกล้องติดรถยนต์น่ะ เจ้ากับเบิ้งที่ละสำหรับรถบรรทุกบ่น่ะหรืออย่างอันมึงนั่น มันก็เป็นรถหกล้อโอ้
โคตร
จี พี เอส มันเป็น จี พี เอส หามึงเอ้ยนี่เด้กล้องเขาเขียนบอกอยู่นี่ จี พี เอส
ว่าอยู่กล่องพามันบ่
มีอันเดียวบ่เนี่ย
สองอัน
ฮะ
สองอัน
เฮ้ยเปิดมีสองอันหมดตัวนี่ ครับ
จีพีเอสแบบไหนว่าแบบอัน วัดอันความเร็วบ่วะ
ซีแมนว่ะคล้ายๆกับกล้องอัน แม่งพี่น้อง
ยัง ยังบ่ฮู้บ่รู้บ่ชี้
เออ
บ่ได้กินโดนหรอเป็นเดือนหรอเนื้อ อืมเกี่ยวมา
แม่นนี่หลี
ใส่ไข่กับกล้องอะไรนี่ไหม ยังกะที่ใช้รถกระบะอยู่นี่ไหมยังกะ กล้องยังกะที่ใช้รถกระบะเขาอยู่ด้วยนี่นะ
จักแล้ว
ไอ้มันติเกียรติ อี ซี ยู ช็อป ขันเขาบอกอย่างคิดบ่ออกขันย่างไปคิดออกที่หลังศูนย์ศูนย์นี่พี่น้อง ย่างไปได้ยักซี่เก้านี่แหละคิดออก ศูนย์หนึ่งเพิ่มขึ้นน้ำกลนรถมา เนี่ยมันมันแซ่บ ขอบคุณเอ็มเอเชียครับเห็นมาได้กับบอกหาบานั่นแหละ ที่เป็นเจ้าภาพในวันนี้ ตอนรับป่วนกลับขึ้นทินพนัน
ตั้งไว้ร้อยห้าสิบ ตั้งไว้ร้อยห้าสิบห้ามขี่กายร้อยห้าสิบ
เตะกดเข้ามาปิดในจังหวัด อืม
ปิดแล้ว
อืมแบบมัน
แบบเป็นแบบ
อืมกินกระเทียมแล้วหามแข็งที่ไปลงกับไผ่ละมาแล้ว เจียมกับสิเมียบ้าน
แล้วเราป้าเหรอ
ปลากันเนี่ยมันเอาดัก
อืมปลามึงล่างด่าสิบ้าง เพื่อน
เรื่องไหนเนี่ย
เอา ถ้าเรากินกระเทียมแล้วมันขวางขึ้นไหม มันว่าไง
โอ้ ย บอกกับคนเนี่ยเรื่องผมกลับบ้านคืนนี้กัน รู้หรอก กินหอที่แม่
เจ้าอย่าไปใช้กันไหนบ้าง
บ้า ฮะ
เจ้าอย่าไปใช้กันไหนบ้าง
บักกันกล้วยเขานี่แหละ ไม่ไม่ว่าขึ้นเราเห็นว่าไม่ว่าขึ้น
ไอ้อันนี้กลับบ้านอยู่
อยากกลับเสมอได้ค่ะ
แต่โค้ก็ขึ้น
เจเอ็มกลับบ้านสุมือนี่ละปากมึงบอกอย่าง
โทษทีที่ลืมข่าว
อืม เจเอ็มกลับบ้านทุกมือ เขาตีตาไว้จนตาสิบอด
อยากหัวจากเหมือน
ไม่กี่หรอก
ฟังมาแต่ย้ำเลยตั้งแต่หกโมง
โอ้บ่ได้กินเป็นเดือนแสบดีว่ะ ผิดแต่ว่าคนเทน้ำใส่หลายมันหันไหมมันเลยบ่ได้
โอ้ยแต่มันนั่นยังแสบเนาะ
บ่ได้กินเพีย
กี่เต็มขวดดีเลยนะ
เอาว่าสั่นกำลังปวดอยู่นี่
เต็มของ
ไม่
เจ๊เจ๊
จาน
เพียแก่จน
ผมเร็วเลยเดียว
เออ
หอมหวนนี่แหละ
หอมหอม ไปซื้อมา เมื่อไหร่เจ๊
มาแล้ว
ให้ดูเย็นมีปะ
นี่ยัง
หอมหอมไหม
หัวเนี่ย
หอมหอมหัวอะไร เมื่อแม่นอันหอมไหมหอมหอมบักซี่
จงไว้อันใจอันนั่นพร้อมเด้อ
แล้วก็ตะไคร้
อืมอืมว้าย
เฮ้ยหอมฝรั่ง
ใครมากิน มันเผ็ด
หอมฝรั่ง
อืมเส้นพอมึงเนี่ยบริยิ่งแขวเหลือสามเหลี่ยมล้นหอมบลัง เฮกก็ยังอีนั่นอยู่ให้เป็น ยิ้มออกปุ๊บ แขวหน้าหักไปสองเหลี่ยมมา
โอเค
ไอ้ผู้เบาอ่ะ
เห็นแล้วครับ
ผู้เบาเลยขวักไว้อย่าเพิ่งไปว่าสันผู้เบายิ้มออกเหลือสองคู่หน้าข้างหน้าพอดีเลย <laughs> ผู้เบาแขวว่องหลายกว่าอีก อืม เอาเขียงมาหันทับเดี๋ยวเราไปล่างเอาเขียงมา โอ้ เปิดไฟครบแล้ว
ไอ้กินกาแฟคุณน้องเนี่ยโฆษณา
กินก่อนนอนนี่ปลาสวยอย่าลืมเด้อ โรบัตตา
เดี๋ยวผมไอ้กิน
ตีสองแม่หมดขึ้นไหม กินสลอมักย่องมากินนั่นเฮ็ดคลิปมันบ่ล่ะไปเปิดอีกอยู่หน้างานอีกเครื่องกระป๋องมาสู่ว่าไหวว่าให้บักป้าเครื่องนึงวะ ลงคลิปจะมาหอดตีสองมาปะ
ดีอยู่เจ้า เอาคาราบาวเข้าไปแล้วหาวงามงาม
นั่นเห็นบ่แซ่บคักบ่เนี่ยเสียเพิ่นน่ะ
แสบแสบ น้ำหลับเลยแสบไปดิ
ขายดีกว่าหมู่ เหมือนเรามั้ง
อืม ผักซี่เอาไปปลูกในท้องรถเนี่ย
มึงอะนะ
อืม ปวดแล้ววะ คันบ่ได้พอโดนๆเป็นที่เนาะครับเนาะแซ่บ กินดูบัดนี้ท้องอืดให้นะ ช่างแต่คนเอาน้ำใส่หลายเลยเนี่ย เอาเอานี่ลงหมดจังหวะเนี่ย
บ่แซ่บมันขม
เดี๋ยว เอาใส่ฟังนี่เลยนะ นี่เอาใส่ฟังนี่
แบ่งเขียดอยู่
ว่า เอาใส่ฟังใส่ฟังนี่
อืมขออิ่มหน่อยดิ
<laughs> ล้างมือไปฟังด้านนี้ดิ
ไอ้กินมีเนี่ย
ยืมยังก่อนมีด
ยี่ยี่บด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 ยี่ยี่
ลำบากหน่อยครับถือกล้องมือหนึ่งครับ อุตส่าห์ลดหุ่นมาตั้งหลายมื้อ ขอบคุณครับพี่น้องครับกินให้เบิ้งละเด้อ
นี่แม่ไอ้เบิ่งบักนี่แม่น้ำลายข่อยไหลมันมันมือไปอยู่เพชรบุรีไหม
ตามคำสัญญา
มาบัดใดก็มีแต่พอน้ำมันเนี่ย
ไอ้กินให้เบิ้งกันได้ตัวเดียวนี้ไหม คนเบิ้งหลายไปเนี่ย จะแสน
สิบเจ็ดเค
เจ๊เคกับหมื่นเจ็ดถึงตัว
ในติ๊กต็อกนี่เดี๋ยวนี้
โอ้
จวดฟังมันคำเขามันคำเขา
หน่อยก็บอกจวดอยู่ บอกจวดเราจะมาเด็กกัดเครื่อง
แต่มันกินตบอึง เดี๋ยวจะแตกตบอึงมันจะแสบไหมนะ
นอนเขาเป็นตัวเลยสิ
โอ้ยไม่เห็นหอดขาวะ
ว่า
จะเห็นอันงูเหลี่ยมกินอันไก่วะ
แสดงว่าโรงสีมันดีตัวนี้
ว้ายเดี๋ยวมันเห็น
ไปส่งอย่างเดียว
จำคำเขา สูเบ้าเท่าว่าไดวะ
เดี๋ยวทำไมไม่กินตรงนี้ก่อน นี่มันชวนน้ำก่อนนี่ บ๊อบ
มึงไฟให้หยังมึงเฝ้ากินบักแฮงเฮ้ยเขาก็กินทั้งสันเลยไง โบขาวเลย
ยำแล้วมันดูอ่อนเนาะ
อืม แล้วมึงกินขบบ้ง บดีเอารถ
มันน่ะ
ทุบหลังเลยสิ
นี่ตบอึ้งครับ เขาว่าได้กินเลยเลยนี่เนี่ย
อึ้ง
อืมได้กินเลย
เขาบ่ให้จับ
อย่าง
เขาว่ามันแสบ อืม อึ้งโควิด
ปลาแซลมอนเลยดิ ปลาแซลมอนเนี่ยเป็น
อืม เอ้ย แลนไปพิงโกงเจ้แค้นแค้นมาดิ เห็นอึ้งคำไงไรอ๋อพี่น้องให้ คำนี้ให้พี่น้องเด้อ
ทำไง
คำนี้ให้พี่น้องคำนี้ ไปกินเขาวแรงแสบๆเด้อพี่น้อง พี่แอมหุงเขาไปเนี่ย
มึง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 ตัวนี้เหรอมึงมันน่ะโตแง่เหรออ้วนน่ะ
ไม่เป็น
เออ
เออ
บ่ชัว
อย่าเมี่ยงเมาเต็มท้องอยู่นี่สิ
แตกโป๊ะมึงเมาเลย
อืม
อย่าไปฆ่าอยู่สิ
บรรยากาศครับพี่น้อง อ้วนอ้วน
อ้าวยี่ยี่บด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 ยี่ยี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
น้าไม่ต้องกินไอ้มาก็นอน